สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้แอดมินจะพามาดู B and W เข้าใหม่ค่ะ มีรุ่นหนึ่งที่เข้าใหม่ก็คือซีรีส์หกศูนย์ศูนย์ค่ะ เป็นรุ่นเก่าหน่อยนะ ใครที่ กำลังตามหารุ่นนี้อยู่เข้าแล้วนะคะ ก็สภาพก็จะประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ เพราะว่า มีตำหนิตรง ตรงนี้นิดหน่อย แค่นั้นเอง สภาพ สวยค่ะ ดอกก็สวย ด้านข้างก็จะเป็นลายไม้คลาสสิกค่ะ ลายไม้ สวย ความสูงของเขาก็จะประมาณ เกือบเอวค่ะ เกือบเอว ยังไม่ถึงเอวนะคะ เกือบเอว ภาพดีสวย มาลองฟังเสียงได้นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันค่ะ สนใจ รุ่นนี้ก็โทรสอบถามได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หก หรือทักไลน์ที่เฮียได้ค่ะ เบอร์เดียวกันนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันค่ะ ส่วน B and W รุ่นอื่นก็ยังมีอยู่นะคะ ก็จะยังมี รุ่น มีรุ่นไหนบ้างตอนนี้ ก็จะมีหลายรุ่นอยู่นะคะ มี ซี ดี เอ็ม ทู ซี ดี เอ็ม วัน ซี เอ็ม หกศูนย์หนึ่ง ดี เอ็ม หกศูนย์หนึ่ง เอส ทู ซี เอ็ม วัน เอส ทู ดี เอ็ม หกศูนย์สี่ เอส ทู ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้ ดี เอ็ม หกศูนย์สี่ เอส ทู ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ สวยแล้วก็สูง ทรงสูงเลยนะคะ ตอนนี้โบ๊ทที่ทางร้านเราที่มีอยู่ประมาณ ประมาณ เจ็ดแปด คู่ เจ็ดแปด คู่ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็กำลัง เดี๋ยวเราจะเอาส่งไปที่ใต้นะคะ คล้ายๆกันก็จะเหลือ ตัวสีดำเนี่ยค่ะ เหมือนกับตัวนี้ แต่คนละรุ่น ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไร ลองมาฟังเสียงได้นะคะ ร้านเราอยู่ลำลูกกาคลองห้า เลยบิ๊กซีมาประมาณ สามร้อย เมตร ร้านเราจะติดกับหมู่บ้านวราบดินทร์นะคะ มาไม่ถูกก็โทรมาสอบถามที่เบอร์เฮียได้นะคะ ที่แอดมินได้แจ้งไป ส่วนตอนนี้ ลำโพงอย่างอื่นก็จะมีพวกโบ๊ท พาราเดียม พาราเดียมหรือพาราดัม พา อ่า ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าแอดมินอ่านผิดก็ให้อภัยแอดมินด้วยนะคะ อิเล็ก มีจาโม ยามาฮ่า ยามาฮ่า ก็จะมีทรง ทรง tower ทรง tower ตอนนี้มีอยู่สองตัว สองคู่ สองคู่นะคะ แล้วก็ Infinity Infinity อันนี้คืออะไรเอ่ย บางครั้งลูกค้าดูเอาเองนะคะ บางครั้งแอดมินก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน อันนี้ออนเกียว ออนเกียวเหลืออยู่คู่หนึ่งนะคะ ทรง tower ราคาก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน ประมาณนี้ค่ะ ต่อรองเฮียได้ค่ะ สนใจจริงๆทุกอย่างต่อรองเฮียได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ Infinity ส่วนเครื่องเล่นของเรา ส่วนเครื่องเล่นของเราตอนนี้มันก็จะมีอยู่ มีหลายยี่ห้อนะคะ ตอนนี้ก็จะมีพวก ยามาฮ่า มี แนท มีโซนี่ มีเคนวูด มีออนเกียว ไพโอเนีย ก็วิกเตอร์มั้งคะ ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ แอดมินก็จะพาเดินดูทั่วไปนะคะ ส่วน บี แอนด์ ดับเบิลยู เอ่อ หก หกศูนย์ศูนย์ ซีรีส์นะคะ ราคาก็อยู่ประมาณ หมื่นต้นๆ เห็นเฮียพูดว่าประมาณหมื่นต้นๆนะคะ ก็โทรมาสอบถามเฮียได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจตัวนี้ก็ โทรมาหาเฮียได้ค่ะ สวย แอดมินบอกเลยว่าสวยแล้วก็เสียงก็ดีมาก เจ บี แอล ซับ เจ บี แอล ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ สามารถมาฟังเสียงลองเสียงได้ค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆ ถ้าอยู่ไกลก็โทรมาให้เฮียลองเสียงให้ฟังได้นะคะ เดี๋ยวเฮียจะอัด อัดวิดีโอส่ง ส่งไปให้ดูค่ะ ว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วแอดมินจะอัปเดตให้ลูกค้าดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าสินค้าอะไรเรามีบ้าง อย่าลืมกดติดตาม ติดตามเพจเราด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดกับการ ที่ของจะเข้ามาใหม่ เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้ดูใหม่เรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ